อ่ะสวัสดีครับผม วันนี้เรามาลองคันนี้กันนะ Volkswagen ครับ MJX นี่ นะ ดูตูดซะก่อน เดี๋ยวลองกันครับ เฮ้ย แรงอยู่นะ อืม แม้แต่คันเล็กแต่ว่า เท่เดียวฮะ ดู อืมนิ่มนะ นิ่มเลย นี่ครับ เข้าโค้งอะไรแบบ เด็ดจริงๆนี่คือแบต สาม เอส นะครับ นี่ ว้า แรงอยู่นะ แรงอยู่นะ ตรงนี้รถเยอะนะครับ ระวังนิดนึงครับ ผมจะเพิ่มเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วกันนะ เอาให้สุด เอาให้สุดเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลย เหมือนกับเมื่อกี้มัน body มันเป็นอะไรหรือเปล่า อันนี้ผมไม่ได้ติดคลิปนะครับ เพราะฉะนั้นโดนชนก็ใจสลายได้เลยนะครับ โอ้โห ตรงนั้นมันไวมาก ลมแรงมากครับวันนี้ ผมก็ลองไปตรงนู้นดูนะ คันจิ้วเดียวนะครับ สิบสี่นะ หนึ่งต่อสิบสี่นะ เนี่ย ไป สุดลูกลูกตานี่ คันจิ้วเดียวนะครับ แต่เร็วนะฮะเนี่ย เร็วเลยอะ โอ้ย ตกขอบซะแล้ว เนี่ย เร็วไหม เร็วปะล่ะ แป๊บเดียวไปถึงนู่นละ แต่คันนี้ผมว่าเบรกแบบแปลกๆนะ มันไม่ค่อย เบรกมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันสู้คันใหญ่ไม่ได้นะครับ แต่เร็วอยู่เร็วอยู่ใช้ สาม เอส นี่อย่างเร็ว อ่าเร็วครับนี่ เท่ไหม เท่ไหมดูใกล้ๆอื้อหือดู